เจาะตัวอย่าง ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13
ตบปะจะได้จบ
มีคนปลุกผีขึ้นมาจริงๆ ไปทำอะไรมันไว้อะมันถึงแค้นได้ขนาดนี้
จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ เจ็บเป็นด้วยเหรอไอ้สัตว์
ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13 คือภาพยนตร์เรื่องใหม่ของคุณคุ้ยทวีวัฒน์วันทานะครับผู้กำกับที่เป็นคนทำธี่หยด 1 และธี่หยด 2 และอย่างที่เรารู้กันครับว่าคุณคุ้ยทวีวัฒน์วันทาเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมกับโปรเจกต์ธี่หยด 3 เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยไม่ลงตัวไม่สามารถไปกำกับธี่หยด 3 ที่วางตารางฉายไว้แล้วได้ เนื่องจากพี่คุ้ยทวีวัฒน์ครับได้เปิดค่ายหนังเป็นของตัวเองที่มีชื่อค่ายว่า 13 Studio เป็นค่ายหนังซึ่งเน้นในการทำหนังระทึกขวัญสยองขวัญครับและหนังเรื่องแรกที่เปิดตัวภายในค่าย 13 Studio ก็คือ ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13 เรื่องนี้นี่แหละครับ เดิมทีเนี่ยภาพยนตร์เรื่อง ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13 วางตารางฉายไว้วันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับ แต่ว่าเลื่อนฉายออกไปเนี่ยสาเหตุไม่ได้บอกกับเราแน่ชัด แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะว่านักแสดงนำอย่างน้องอ๊ะอายครับเล่นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นนักแสดงนำทั้ง 2 เรื่องเลย แล้วก็เข้าฉายใกล้กันมากๆครับ ATTACK13 จะเข้าวันที่ 27 มีนา แล้วก็วันที่ 3 เมษาก็จะเป็นคิวของ The Stone ครับถ้าลองนับดูแล้วเนี่ยมันเข้าฉายห่างกันประมาณ 1 อาทิตย์เท่านั้นเองครับซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่กระแสหนังเนี่ยมันจะกลบกันครับแถมยังใช้นักแสดงนำคนเดียวกันด้วยแล้วก็ The Stone เนี่ยปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการมาก่อนแม้ว่า ATTACK13 จะเคยปล่อยตัวอย่างมาในไลฟ์ที่มีการเปิดตัวค่ายหนังก็ตามนะครับแต่ว่าที่เป็นคลิปหนังอย่างเดียวเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยมันยังไม่มี The Stone เขาชิงปล่อยออกมาก่อนครับแล้วก็ปรากฏว่ากระแสของ The Stone มันดีมากๆผมเลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หนังเรื่อง ATTACK13 มีการขยับออกไปนะครับเพื่อให้หนังที่ใช้นักแสดงนำคนเดียวกันเนี่ยมันไม่ชนกันแล้วก็กระแสไม่กบกันด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังอาจมีสาเหตุอื่นๆอีกอย่างเช่นขั้นตอนการทำ post production หรือว่าขั้นตอนการตัดต่อเนี่ยอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีครับเพราะว่าตัวของพี่คุ้ยเองก็ทำงานภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต่อจากธี่หยด 2 เลยเรียกได้ว่าจริงๆมีบางช่วงเวลาในการทำงานคาบเกี่ยวกันด้วยซ้ำครับแถมพี่คุ้ยยังต้องจับโปรเจกต์ในการกำกับภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าเขาคงอยากใช้เวลากับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนครับไม่อยากให้มันเป็นงานรีบเหมือนตอนภาพยนตร์ธี่หยด 2 เพราะว่าอย่างตอนทำภาพยนตร์ธี่หยด 2เนี่ยมันมีตารางฉายกำหนดไว้แล้วก็ตัวพี่คุ้ยเองก็ต้องกำกับไปแก้บทไปนะครับพอมาเป็นภาพยนตร์ในค่ายตัวเองก็เข้าใจว่าพี่คุ้ยน่าจะต้องการละเมียดละไมแล้วก็ละเอียดกับภาพยนตร์ของตัวเองมากที่สุดครับแม้ว่าจะถ่ายทำเสร็จไปแล้วแต่ว่าในขั้นตอนสุดท้ายในการตัดต่อเนี่ยอาจจะยังมีการแก้ไขได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ภาพยนตร์ถูกเลื่อนฉายไปและเราจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับมาต่อกันที่ตัวอย่างดีกว่าครับตัวอย่างเนี่ยว่าด้วยเรื่องราวของการบูลลี่กันอย่างชัดเจนนะครับเขามีการชูประเด็นเรื่องนี้เลยซึ่งจริงแล้วภาพยนตร์เกี่ยวกับการบูลลี่แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องผีด้วยเนี่ยพี่คุ้ยทวีวัฒน์เคยทำมาแล้วนะครับในภาพยนตร์เรื่องทองสุก13ณตอนนั้นก็เป็นภาพยนตร์ผีเกี่ยวกับการบูลลี่เหมือนกันครับแต่ว่าคนที่ตายกลายเป็นผีในเรื่องนั้นเนี่ย คือคนที่ถูกบูลลี่เสร็จแล้วก็ตายแล้วก็มีผีมาสวมรอยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไปตามฆ่าพวกเพื่อนพวกอะไรที่เคยบูลลี่ตนเองแต่ว่าในภาพยนตร์เรื่อง ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13เนี่ยแตกต่างออกไปครับเพราะว่าทั้งคำโปรยแล้วก็ในตัวอย่างเองก็บอกกับเราชัดเจนว่าผีบุษบาที่จะอาละวาดในเรื่องนี้เป็นคนที่เคยบูลลี่คนอื่นซะเองครับแต่ว่าพอตายแล้วเนี่ยก็ยังไม่หยุดก็ยังมาบูลลี่คนอื่นต่อแล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผีตนนี้มันน่ากลัวมากๆครับเพราะว่าตอนขนาดเป็นคนเนี่ยมันยังบูลลี่คนอื่นเลยแล้วพอมันกลับมาในรูปแบบผีที่มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าเดิมเนี่ยมันก็น่าจะน่ากลัวมากๆแหละครับแต่ผมว่าความน่าสนใจมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นครับมันยังมีปริศนาอีกมากมายที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ก็คือคนอย่างบุษบาที่เป็นคนบูลลี่คนอื่นเนี่ยทำไมถึงฆ่าตัวตายเพราะว่าถ้าเราดูจากในตัวอย่างและดูเหมือนว่าบุษบาจะแขวนคอตายนะครับคือฆ่าตัวตายแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นก็ได้มันอาจจะมีคนทำให้บุษบาเนี่ยต้องตายแล้วก็ทำไมบุษบาถึงแค้นตัวอย่างมันมีการหยอดมาด้วยนะครับมีตัวละครของพี่แฉะครับพูดว่ามีคนปลุกผีขึ้นมาจริงๆเพราะฉะนั้นการที่มันลุกขึ้นมาอาละวาดมันไม่น่าจะใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันมีคนจงใจปลุกขึ้นมาแล้วใครที่มันเป็นคนปลุกผีบุษบาขึ้นมาครับเรามาดูปมตรงนี้ครับปมความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องที่เราเห็นหลักๆเลยนะครับตัวเด่นๆเลยที่ขัดแย้งกันก็คือตัวละครของน้องอายครับแล้วก็ตัวละครของคุณลิลลี่ซึ่งก็คือผีบุษบาสองคนนี้เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอย่างชัดเจนแน่นอนว่าตัวของบุษบาเป็นคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นและตัวของน้องอายเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้องอายบูลลี่คนอื่นด้วยไหมนะครับแต่แลดูตัวละครของน้องอายเนี่ยเป็นตัวแรงเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวต่อการบูลลี่ของบุษบาแถมตัวอย่างยังมีการย้อนให้ดูอดีตของน้องอายนิดๆด้วยจากตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเข้าใจเหมือนๆกันครับว่าน้องอายเนี่ยน่าจะเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าก็เป็นคนสู้คนตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันครับเรียกได้ว่าไม่น่าจะกลัวตัวหัวโจกและก็น่าจะเคยสร้างวีรกรรมอะไรมามากมายครับฉากที่เราเห็นน้องอายโยนตัวละครบางตัวลงไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าน้องอายเคยก่อคดีฆาตกรรมมาแล้วหรือว่าอาจจะทำให้เพื่อนบาดเจ็บสาหัสมาก่อนนะครับเลยทำให้ผมรู้สึกว่าแม้อายจะแลดูเป็นตัวละครที่อยู่ฝั่งดีแต่ก็แลดูจะไว้ใจไม่ได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเบื้องหลังการตายของบุษบาเองเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ตัวละครอย่างน้องอายจะมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งสาเหตุความขัดแย้งกันของตัวบุษบากับตัวละครของน้องอายครับเท่าที่สังเกตได้จากตัวอย่างจะมีอยู่3ประเด็นหลักๆด้วยกันครับหนึ่งก็คือตัวละครของน้องอายเนี่ยเป็นเหมือนตัวละครที่คอยปกป้องเพื่อนในแก๊งของตัวเองจากการบูลลี่ของบุษบาครับเราจะเห็นว่ามีฉากที่บุษบาเหมือนจะกลั่นแกล้งเพื่อนในแก๊งของเธอประเด็นที่2ก็คือประเด็นเรื่องชู้สาวครับเราจะเห็นว่าบุษบากับตัวละครของคุณแบงค์มีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างในเชิงชู้สาวแล้วตัวละครของคุณแบงค์ในบางฉากก็แลดูสนใจตัวละครของน้องอายเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงอาจเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้2คนนี้เนี่ยขัดแย้งกันครับอีกหนึ่งอย่างประเด็นที่3ผมว่าอันนี้น่าสนใจ มากๆก็คือประเด็นความขัดแย้งภายในทีมวอลเลย์บอลครับผมคิดว่าประเด็นเกี่ยวกับในทีมวอลเลย์บอลอาจจะสำคัญครับทั้งตัวของบุษบาเองตัวของน้องอายแล้วก็คนอื่นๆน่าจะอยู่ในทีมวอลเลย์บอลทีมเดียวกันครับแล้วอาจจะเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงตำแหน่งชิงตัวจริงกันในทีมวอลเลย์บอลอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตัวละครบุษบาและตัวของน้องอายเนี่ยขัดแย้งกันครับและเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลที่จะถูกเล่าในเรื่องเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างครับเพราะว่าแม้แต่ชื่อเรื่องเองที่ตั้งชื่อว่าวิญญาณหมายเลข13เนี่ยเลข13ไม่เพียงแต่ตั้งขึ้นมาแล้วหมายถึงผีหรือว่าตั้งใจจะตั้งให้ตรงกับชื่อค่ายเท่านั้นนะครับเพราะว่าหมายเลข13เนี่ยมันคือหมายเลขของบุษบาที่ใช้เล่นในทีมวอลเลย์บอลครับเพราะฉะนั้นวิญญาณเลขที่13ในชื่อเรื่องก็หมายถึงวิญญาณของผู้ที่เป็นตัวเล่นในทีมวอลเลย์บอลในเลขที่13นั่นเองครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับจากสาเหตุต่างๆที่เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องในทีมวอลเลย์บอลหรือไม่ก็เรื่องที่เพื่อนๆในแก๊งของเธอถูกรังแกครับอาจจะทำให้ตัวละครอย่างน้องอายเนี่ยต้องออกโรงปกป้องเพื่อนๆคราวนี้เนี่ยไอการปกป้องที่ว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เขาจะถึงขั้นวางแผนทำอะไรบางอย่างกับตัวละครของบุษบาจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทำให้เกิดการตายของบุษบาเกิดขึ้นซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ครับผมคิดว่าอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะมาอยู่ในแผนของน้องอายก็คือตัวละครของคุณแบงค์ครับตัวละครที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนหนุ่มของบุษบาแต่ว่าน่าจะจบกันไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับจากในตัวอย่างซึ่งเราก็จะเห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยไม่เพียงแค่เห็นว่าตัวละครของคุณแบงค์มีความสัมพันธ์กับตัวบุษบาเท่านั้นแต่ว่าแลดูเหมือนตัวละครของคุณแบงค์จะสนใจในตัวน้องอายมากๆตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ถ้าการตายของบุษบาเกิดจากการแก้แค้นของน้องอายและก็แก๊งเพื่อนๆจริงๆเนี่ยตัวของคุณแบงค์อาจจะตกเป็นเครื่องมือของน้องอายในการใช้แก้แค้นบุษบานะครับทำให้สุดท้ายแล้วตัวของบุษบาต้องจบความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับแฟนหนุ่มแล้วก็นำมาซึ่งความเสียใจจนทำให้เธอฆ่าตัวตายหรือไม่ก็อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นโดยที่เธออาจจะไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่อาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นก็ได้ครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดานะครับว่าพวกน้องอายและกลุ่มเพื่อนๆอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายเสร็จแล้วก็ไม่ใช่มีเพียงเท่านั้นครับที่เป็นปริศนาเกี่ยวกับการตายของบุษบาอย่างที่บอกครับว่ามันมีการพูดว่ามีคนปลุกผีขึ้นมาจริงๆแล้วใครเป็นคนปลุกผีเราอยากให้ดูตรงฉากนี้ครับฉากที่เป็นมุมสูงแล้วก็แลดูเหมือนว่ามีตัวละคร2ตัวกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างผมเข้าใจว่าตัวละคร2ตัวนี้แหละที่น่าจะเป็นคนปลุกผีบุษบาขึ้นมาแล้วก็มันจะมีอีกฉากหนึ่งที่คล้ายๆกันครับเป็นมุมสูงเหมือนกันก็คือเหมือนว่าเป็นนักเรียน2คนกำลังมาจุดธูปไหว้ผีบุษบาครับเป็นไปได้ไหมที่นักเรียน2คนนี้อาจจะเป็น2คนเดียวกับที่เป็นคนปลุกผีบุษบาซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า2คนนี้เป็นใครนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมสูงที่เห็นทั้ง2คนไม่ถนัดนักแต่ผมว่าพอมันเป็นหนังแบบนี้ครับมันอาจจะมีการหักมุมกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันที่2คนที่ปลุกผีบุษบาขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแก๊งของน้องอายนั่นแหละครับและถ้ามันเป็นแบบนี้2คนที่จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือตัวละครที่เหลืออย่างตัวละครของน้องเพิร์ธและก็น้องสตังครับเพราะว่าอย่างตัวของน้องอายเองก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับตัวละครของบุษบาโดยตรงอยู่แล้วแถมน้อง UL ก็แลดูน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตัวละครของน้องอายอีกเพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคน หรือ 2 คนที่หักหลังคนในแก๊งกันน่าจะเป็นน้องเพิร์ธกับน้องสตางค์ที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกๆครับแต่ความสงสัยที่ผมมีต่อตัวละครของน้องเพิร์ธกับน้องสตางค์เนี่ยเป็นในตอนที่ผมได้ดูตัวอย่าง teaser และเขายังไม่มีการปล่อยภาพโปรโมทมาเพิ่มเติมนะครับแต่หลังจากมีการปล่อยภาพโปรโมทมาเพิ่มเติมดันมีอีกหนึ่งตัวละครที่ผมดันสงสัยมากกว่า2คนที่เอ่ยมาครับและตัวละครที่ทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะหลังจากที่ได้ดูภาพโปรโมทเพิ่มเติมก็คือตัวละครของน้อง UL นั่นเองครับเป็นตัวละครที่ในตอนแรกเนี่ยเราตัดทิ้งไปแล้วว่าน่าจะไม่ใช่คนปลุกผีบุษบาเพราะว่าแลดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนรักของน้องอ๊ะอายด้วยซ้ำแต่ว่าในภาพโปรโมทครับมันค่อนข้างจะแปลกมากๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทำหน้าตาดูตึงเครียดกันอยู่มีแค่ผีบุษบาเท่านั้นที่ยิ้มแต่ว่าตัวละครของน้อง UL เนี่ยดันยิ้มเหมือนกับผีบุษบาครับซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจว่าภาพนี้เนี่ยตัวของน้อง UL เขาหลุด brief หรือว่าทีมงานจงใจให้ตัวละครของน้อง UL ยิ้มเหมือนกับผีบุษบากันแน่ครับถ้ามันเป็นภาพที่มันหลุด brief หรือทีมงานอาจจะเช็คไม่ดีในการปล่อยภาพนี้ออกมามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราคิดเยอะไปครับแต่ว่าถ้ามันเป็นความตั้งใจล่ะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ตัวละครของน้อง UL ในท้ายที่สุดอาจจะเป็นตัวที่ร้ายที่สุดที่อยู่เหนือเรื่องราวทุกอย่างก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีว่า teaser ตัวหน้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหมหรือว่าเขาจะกักไว้แล้วก็ให้เราไปดูในหนังเต็มๆว่าเรื่องราวทั้งหมดมันอะไรยังไงกันแน่ครับนอกจากนี้ครับที่เราดูจากตัวอย่างว่าอุ๊ยผีมันออกมาแบบกลางวันแสกๆเลยนะครับออกมาแบบไม่เกรงกลัวใครเลยแล้วก็ดูเหมือนจะไล่ล่าเพื่อนๆแต่ละคนครับแถมในคำโปรยในบางเพจมีการใช้คำว่าเอาตัวรอดจากผีบุษบาจึงเข้าใจว่าในการออกมาตามล่าแล้วก็หลอกหลอนของผีบุษบาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่มาแค่หลอกเฉยๆครับอาจจะมาหลอกหลอนแล้วก็ตามฆ่าเลยคล้ายๆกับตอนภาพยนตร์เรื่องทองสุก13ก็เหมือนกันนะครับอันนั้นเนี่ยผีมันก็ออกมาหลอกแบบเอาตายเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็อาจจะมีแนวทางในแนวทางเดียวกันครับก็คือเป็นหนังผีที่เป็นแนว slasher เลยไล่เชือดไล่ฆ่าทีละคนเลยอาจจะออกมาใน mood แบบนั้นก็ได้นะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าตอนจบน่าสนใจนะครับว่าพี่คุ้ยจะให้จบแบบไหนอาจจะจบแบบว่าผีไล่ฆ่าจนเก็บได้ครบทุกคนเลยหรือว่าจะจบในแบบที่ในตอนสุดท้ายแล้วก็มีอะไรบางอย่างสามารถมากำราบผีตัวนี้ได้เพราะว่าถ้าดูจากหนังที่มันผ่านมาเนี่ยตัวของพี่คุ้ยเองเคยจบมาแล้วทั้งสองแบบครับอย่างทองสุก13เนี่ยจบแบบผีเก็บเรียบแต่ว่าอย่างตัวของธี่หยดเองเนี่ยแม้จะมีบางคนตายไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผีก็ถูกกำราบได้ครับต้องมารอลุ้นกันว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้พี่คุ้ยจะใช้ลูกเล่นในการดำเนินเรื่องและก็จบแบบไหนแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจุดจบของผีในเรื่องนี้จะเป็นแบบไหนเนี่ยแต่ผมว่าหนึ่งอย่างที่น่าจะเป็นลายเซ็นของพี่คุ้ยไปแล้วก็คือในหนังผีของพี่คุ้ยครับตัวละครที่เป็นผีเนี่ยมักจะมีลักษณะเด่นหนึ่งอย่างก็คือเป็นผีที่ชอบปั่นประสาท มากๆครับอย่างทองสุก13เองเนี่ยก็หลอกจนเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยหัวปั่นไปหมดอย่างตอนธี่หยดเองเนี่ยผีมันก็ปั่นประสาทจนทุกคนเนี่ยประสาทแตกกันไปหมดเหมือนกันครับและผีบุษบาในเรื่องนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันครับสังเกตได้จากฉากตัวอย่างที่เห็นว่าผีบุษบาเนี่ยแม้ว่าจะตายไปแล้วแต่ก็ยังเดินไปปั่นประสาทเพื่อนๆและคุณครูว่ายังไม่ได้ข้อสอบผมว่าอันนี้น่าจะยืนยันได้ชัดเจนครับว่าผีในหนังผีของพี่คุ้ยทวีวัฒน์ยังเป็นผีที่ชอบปั่นประสาทคนเหมือนเดิมครับนอกจากนี้ครับไม่ใช่มีแค่เรื่องราวที่น่าสนใจเท่านั้นพี่คุ้ยยังมีการหยอด Easter egg ไปถึงผลงานเก่าๆครับอย่างภาพนี้ครับเป็นภาพของผีชุดดำที่เคยปรากฏในเรื่องธี่หยดมาแล้วครับณตอนที่ปรากฏในเรื่องธี่หยดครับภาพนี้คือภาพที่ตัวละครที่มีชื่อว่านาฏที่โผล่มาในตอนต้นเรื่องของธี่หยดภาคที่1เนี่ยวาดเอาไว้ก่อนที่เขาจะถูกผีชุดดำเล่นงานจนเสียชีวิตก็คือเป็นภาพที่ตามหลอกหลอนเขานะครับแล้วก็วาดไว้เก็บไว้ในโต๊ะเสร็จแล้วเนี่ยตัวละครแย้มที่จะเป็นคนที่ถูกผีชุดดำเล่นงานเป็นคนต่อไปเนี่ยมาพบเห็นเข้านะครับและในเรื่องนี้พี่คุ้ยก็หยิบมาหยอดเป็น Easter egg ถึงผลงานเก่าๆนะครับไม่แน่ใจว่าจะถูกใช้ซ้ำอย่างมีนัยยะสำคัญหรือไม่แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะหยอดมาเฉยๆแหละเพื่อให้คนรู้ว่าเป็นผู้กำกับคนเดียวกันนะส่วนเรื่องที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือจะอยู่จักรวาลเดียวกันกับธี่หยดหรือเปล่าเนี่ยผมว่าอันนี้ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากครับเพราะว่ามันอยู่กันคนละค่ายแล้วก็ในตอนแรกที่พี่คุ้ยออกมาจากโปรเจกต์ธี่หยด3เนี่ยเกือบจะจบกันไม่ดีด้วยซ้ำนะครับถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์แต่ในสุดท้ายก็จบดีนั่นแหละแต่ก็ไม่น่าจะจบดีจนถึงขั้นที่เอามาอยู่ในจักรวาลเดียวกันได้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะตัวอย่าง ATTACK13 วิญญาณเลขที่ 13 ครับซึ่งถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับและเนื้อหาส่วนใหญ่ในคลิปนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดาเนื้อหาเพื่อความสนุกสนานและก็บิวอัพความอยากดูภาพยนตร์ของผู้ชมผู้ฟังให้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หนูยังไม่ได้ข้อสอบ